อืมขอ
ติดร่มแล้วครับเข้าไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห ต้านะครับวันนี้ก็
ติดร่มครับ
อะไร
ผ่านผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
เออขึ้นมาแล้วครับส่งติงนะครับมาส่งติงนะครับ เอ่อรบกวนปลดในน้ำนะครับเหม็น
ไถเลยไถพื้นเลย
เอ่อจะถอยไปไหนครับต้า กับต้าคันเขียวนะครับ
มาแล้วครับ ตัวแรกสุดยอดครับ
เฮ้ย
จัดหนักครับ
อันนี้เขาเรียกปลาโหลหรือเปล่าครับเพราะว่ามีใคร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 เขาก็ได้ปลาแบบนี้กันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ปลาอะไรอ่ะ
ได้หรือยังอ่ะ
ขอครีมหน่อยครับทุกคน
ฮะเมื่อกี้ปลาอะไรไม่เข้าใจ
ทุกคนครับขอครีมหน่อยครับผม
เมื่อกี้มันปลาของพี่เอิร์ธมันปลาอะไรอ่ะที่แตกต่างตกยากกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยังไงก็ต้องเหนือกว่าเว้ย
เบ็ดตัวเดียวเกี่ยวในปากนะครับกติกา
เอ อ
ไม่รู้สัตว์